สวัสดีครับ บ้านน็อคดาวน์ Channel ครับ อีกวันครับบ้านน็อคดาวน์ Channel เนี่ยที่ได้มาส่งมอบบ้านให้ลูกค้า ในจังหวัดชุมพรครับ นี่บรรยากาศนะท่านผู้ชมผมให้ดูนะ ของชาวสวนทุเรียนครับสวนยางสวนทุเรียนผมให้ดูบรรยากาศข้างหลังนะ โอ้โหสุดยอดเลยบรรยากาศชิลๆเลยครับนี่ฮะด้านหลังด้านข้าง มีสวนทุเรียนอยู่ด้วยครับท่านผู้ชม นี่ฮะเจ้าของทุเรียนนะ สั่งบ้านน็อคดาวน์ของลุงกำนันจรูนครับมาอยู่ในจังหวัดนี่เลยฮะจังหวัดชุมพรครับท่านผู้ชมนี่ นะบ้านหลังนี้เพื่อนๆเคยดูแล้วใช่ไหมครับ โอ้โหวันนั้นลงคลิปไปเนี่ยผู้คนชอบมากเลยบ้านหลังนี้นะ ความสูงอยู่ที่2 เมตร 20ครับท่านผู้ชมเสา หน้า7แก่ๆเสาไม้หน้า8แต่โดนกรอฮะลุงกำนันกรอแล้วเหลาแล้วท่านผู้ชมเหลือประมาณสัก7แก่ๆนะฮะโอ้โหเสาหน้าฝั่งนี้นะฮะเสาตรงซุ้มบันไดนะ4เสาเนี่ยเป็นเสาไม่ต่อนะท่านผู้ชมเป็นเสาหน้า7นะ อ่อนไปนิดนึงลุงกำนันลงอ่อนไปนิดนึงเพราะว่าโดนกรอ ตอนมาคือหน้า7กรอแล้วก็เหลือประมาณเกือบ7นะฮะท่านผู้ชม บ้านหลังนี้นะฮะมาอยู่ในมือลูกค้าอีกหลังหนึ่งครับท่านผู้ชมในจังหวัดชุมพรครับ อยากบอกตำแหน่งเหลือเกินครับนะฮะอยู่ในอำเภอนี่นะฮะน่าจะเป็นอำเภอหลังสวน ข้ามมาทางสามแยกเขาปีบนะฮะเลี้ยวขวามาทาง ถ้าลงใต้นะฮะ เลี้ยวขวาทางสี่แยกเขาปีบโอ้โหสวยจริงๆท่านผู้ชม โครงสร้างไม้เต็งครับเป็นโครงสร้างไม้เต็งเดี๋ยวเราดูข้างบ้านนิดนึง บางอย่างผมขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับเพราะว่ามันอยู่หน้างานจริงๆครับนี่ฮะเสียงอาจจะมีเสียง ปั๊มลมมันดังนะฮะท่านผู้ชม ฝาเฟียมโอ้โหสุดยอดเลยครับบ้านทรงปั้นหยาสไตล์บาหลีลุงกำนันจำได้ไหมครับผมลงคลิปไปวันนั้นอะ ประมาณสัก โอ้โห8 วันเอง10 วันเองครับตอนนี้มาอยู่หน้าอยู่หน้าโครง จากอยู่โครงการตอนนี้มาอยู่ในมือลูกค้าแล้วครับถึงมือลูกค้าแล้ว นี่ฮะบ้านหลังนี้นะเจ้าของบ้านวางฐานนี่กว้างมากเลยครับ กระดาษหน้ากว้างนะฮะหน้าบ้านฝั่งนี้กว้างเมื่อกี้10หน้า9แล้วลึก12นะช่วงนี้คือ3นะตรงซุ้มบันไดนะท่านผู้ชม3 เมตรนะแล้วก็9 เมตรนะฮะไปนู่นนะฮะหน้ากว้าง9 เมตร นะฮะลึก3 เมตรมาดูฝั่งนี้ต่อครับท่านผู้ชม ตอนนี้ทีมงานกำลังสารวนในการทำงานครับ ฝั่งนี้ฮะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะ หันหน้าสีข้างมาทางถนนลาดยางของเจ้าของบ้านเห็นไหมฮะ นี่ฮะผมซูมกลับเจ้าของสวนทุเรียนครับ นี่ กลับมาแล้วครับด้านข้างฝั่งด้านขวาผมอยู่ชิดกับ ขนาบกันหน้าถนน ฝาเพี้ยม หน้าต่างเป็นหน้าต่างนั่นเลยครับหน้าต่างแบบวานบีโก้นะครับ มีหยดน้ำหลังคาหลบ มุงด้วยกระเบื้องลอนคู่โอ้โหสุดยอดเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งด้านอีกฝั่งหนึ่งครับเหมือนกับว่าด้านหน้าบ้านนะ จะด้านหน้าหรือด้านหลังเนี่ย มัน คือมันเหมือนกันหมดเลยท่านผู้ชม เหมือนกันหมดเลย นี่ฮะ จะเอาฝั่งนี้เป็นหน้าบ้านก็ได้หรือจะเอาฝั่งนู้นเป็นหน้าบ้านก็ได้ หลังนี้ลุงกำนันขายดีนะท่านผู้ชม ราคาเนี่ยโหย่อมเยาเลย บ้านไม้แล้วเป็นไม้เต็งโครงสร้างไม้เต็งตัวเรือนบ้านไม้เนื้อแข็ง สุดยอดของโครงการเกรียงไกรบ้านน็อคดาวน์ในจังหวัดนี่เลยครับ จังหวัดกำแพงเพชรครับโอ้โหฝีมือเนี่ยโอ้โหชื่อกระชอนเลยนะครับ คนจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยสร้างบ้านแต่ละหลังเนี่ยโอ้โหสุดยอดจริงๆฮะลูกค้าเนี่ยผลตอบรับเนี่ยแน่นมากเลยครับลุงกำนันเนี่ยไม่ว่างเลยครับส่งตลอดเลยวันนี้อีกวันหนึ่งครับที่ลุงกำนันมาอยู่หน้างานครับ นี่ฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรา ไปดูฝั่งด้านอีกฝั่งหนึ่งของตัวบ้านครับ อาจจะคลิปยาวไปนิดนึงก็ เอามาฝากเพื่อนๆครับ โอ้โหฝั่งนี้มีซุ้มศาลาด้วยท่านผู้ชม ตรงนี้ขาดหายไปลุงกำนันยังไม่ใส่คือจะเป็นลูกกรงสองฝั่งนะครับกันเด็ก กันเด็กร่วงเด็กตกรับรองว่าปลอดภัยแต่ตอนนี้ผมถ่ายก่อนให้อยากให้ลูกค้าเห็นก่อนนี่ตรงนี้คือซุ้มศาลานะโอ้โหขนาดซุ้มศาลาลุงกำนันนะตีฝ้าแบบเน้นๆเลยจะๆเลยโดยทีมงานนะครับ โอ้โหดูการทำนะครับโอ้โหความสูงนะผ่านเลยครับและเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับว่าบ้านสูงระดับ2.20 เมตรเนี่ย ดูลมมาเนี่ย ลูกค้าเนี่ยชอบคอมเมนต์เหลือเกินบอกโอ้บ้านสูงเนี่ยไม่กลัวลมเหรอนี่ ลุงกำนันยึดกับพื้นอย่างดีเลยครับท่านผู้ชมดูนะดูตีนเสานะ ตีนเสาทุกเสาลุงกำนันเนี่ยจะยึดด้วยเหล็กพาเรตนะครับ ยึดด้วยเหล็กพาเรตทั้ง4มุมเลยฮะดูก่อน ไม่มีเสาไหนที่ลุงกำนันไม่ยึดไว้นะครับไอ้เหล็กนี้ไม่เกี่ยวเหล็กนี้ไม่เกี่ยว โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูภายในบ้านนิดหนึ่งจริงๆแล้วผมลงคลิปไปครั้งหนึ่งแล้วนะท่านผู้ชม ลงคลิปไปครั้งหนึ่งแล้วแต่ผมก็อยากอัปเดตให้เพื่อนๆดูว่าตอนนี้มาถึงมือลูกค้าอีกหลังหนึ่งครับท่านผู้ชม โอ้โหสุดยอดของบ้านทรงปั้นหยาหลังคาหลบสไตล์บาหลี ฝีมือโอ้โหลุงกำนันเนี่ย แต่ละหลังของลุงกำนันเนี่ยสไตล์ไม่ซ้ำแบบนะท่านผู้ชมโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในบ้านดีกว่าครับ5ขั้นบันไดเป็นบันไดวนขวานะครับ ข้างทั้งสองฝั่งก็เป็นราวจับบันไดซึ่งแกะสลักนะแกะสลัก ลูกกรงไว้เรียบร้อยเลยอาจจะมีดูไม่เรียบร้อยเพราะว่าผมเนี่ยอันนี้รีบถ่ายเพราะว่าพรุ่งนี้ถึงจะส่งงานจบครับแต่บอกกันก่อนว่าขอถ่ายก่อนอันนี้ไม่ว่ากันนะครับโอเคขึ้นมาแล้วครับบนขวาความกว้างของบันไดนะครับอยู่ที่ประมาณ อีก5ขั้นบันไดวนขวานี่2 เมตรนะครับ ส่วนข้างล่างก็ประมาณ1 เมตร30ผมให้ดูฝ้าเพดานอีกครั้งนึงครับตรง ซุ้มบันได นะ อ่ะเราไปดูด้านในบ้านครับ ประตูเนี่ยดูประตูก่อนประตูเนี่ยเป็นประตูปิดเปิดนะครับปิดเปิด2ฝั่งนะปิดเปิด2ฝั่งทำระบบไฟไว้ก็เกือบสมบูรณ์แล้วเสียอย่างเดียวคือฝุ่นอ่ะดู ห้องนี้ทำเป็นห้องรับแขกก็ได้นะครับท่านผู้ชม ขนาด3 เมตร 50 คูณ 3 เมตรนะครับ ด้านกว้างด้านซ้ายก็เป็นหน้าต่างแบบบานวีโก้นะฮะเป็นกระจกเล่นกระจกลวดลายสีแบบบันไดลิง นะฮะแล้วก็ ฝาบ้านแล้วทั้งฝั่งด้านนอกและด้านในก็เป็นแบบระบบฝาเฟียมนะ นี่ฮะฝ้าเพดานก็ นี่ครับ ใช้ไฟซาลาเปา1หลุมใหญ่เป็นรูปท้องเรือนะแล้วก็รีลูกเล่นตามขอบตามอะไรลุงกำนันนี่เก็บกลุ่มหมดเลย นะท่านผู้ชมดูลวดลายสีลายไม้โอ้โหเนี่ยมีตั้งแต่ไม้เต็งไม้แดงไม้ประดู่ไม้มะค่า รวมแล้วไม้ก็เรียกไม้เนื้อแข็งรวมครับ นะฮะเห็นไหมฮะท่านผู้ชมนี่คือห้องรับแขก3 เมตรคูณ3 เมตร 50แล้วก็จะมีประตูเปิดออกไปทางห้องโถงอีกห้องหนึ่งฮะขอเรียกว่าห้องโถงแล้วก็ผมเปิดประตูให้ดูนะ ผมเข้ามาแล้วนะครับ นี่คือห้องโถงห้องกระดาษใหญ่เลยครับโอ้โห3 เมตรนะฮะไปยืนฝั่งประตูที่ออกไปทางระเบียงด้านหลังให้เพื่อนๆหันกลับมาฝั่งนี้อีกทีนะครับ นี่ไงท่านผู้ชมที่ตอนนี้ผมหันหน้าไปหาพี่สมปอง3 เมตรคูณ5 เมตร 50ได้5 เมตร 50นะท่านผู้ชมเมื่อกี้พูดผิดเพราะห้องน้ำเนี่ยเมตร 50คูณ2 เมตรใช่ไหม ที่พี่สมปองยืนนะครับท่านผู้ชมก็คือห้องน้ำขนาดเมตร 50คูณ2 เมตรแล้วก็ตัวพี่สมปองยืนตรงนั้นหน้ากว้างอยู่ประมาณ1 เมตรครับท่านผู้ชมห้องนี้3 เมตรคูณ3 เมตรห้อง3 เมตรคูณ5 เมตร 50ขอโทษครับแล้วก็บริเวณโดยห้องนะโอเคนะฮะเห็นไหมฮะท่านผู้ชมห้องนี้คือห้องโถงขนาดใหญ่แล้วก็รายละเอียดเก็บตามเหลี่ยมอย่างนี้ท่านผู้ชมฝ้าเพดานตีแบบสี่เหลี่ยมหลุมก็ประมาณสัก15 เซนถึง20 เซนนะฮะหลุมลึกนะครับประมาณนั้นนะครับแล้วก็มีโฟมไฟซาลาเปาอยู่2 ดวง สวยงามมากเลยครับบ้านหลังนี้โอ้โหเนี่ยฮะฝีมือการทำของ ลุงกำนันจรูนครับลูกค้านี่ชื่นชอบมากเจอพี่สมปองพี่สมปองหวัดดีครับ พี่สมปองนี่คือหน้าที่รับงานก็คือเวลามาก็คือหน้าที่ตามห้องน้ำนี่มืดแน่ๆอย่าว่าเลยพร้อมพี่อนันต์นู่นพี่อนันต์ใช่ไหมเนี่ย โอ้โหพี่อนันต์ดังใหญ่เลยคลิปที่ผ่านมานะที่ปทุมอ่ะดูยัง โอ้โหคนก็มาดูพี่อนันต์ฝีมือเยอะเลยฝีมือการปูกระเบื้องของช่างทีมานลุงกำนันจรูนครับห้องน้ำนี่ขนาดกว้าง2 เมตรคูณ1 เมตร 50 ใช่ไหมพี่ โอเคนะครับการทำห้องน้ำก็ตอนนี้ติดกระเบื้องไว้เรียบร้อยหมดแล้วครับช่วงบนก็เป็นนี่ฮะให้เห็นลวดลายมีช่องระบายอากาศอยู่ พี่ลุงกำนันยังไม่ติดได้ใส่แล้วก็ใส่ให้เรียบร้อยพรุ่งนี้เสร็จครับเสร็จ 100% ครับวันนี้ก็เกือบเสร็จแล้วล่ะ ที่ฝ้าเพดานตีแบบแนวเรียบข้าวบางใบลางลิ้นนะฮะท่านผู้ชมโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปครับผมเดินมาทางห้องโถงแล้วก็ ไปด้านซ้ายเนี่ยก็จะเจอนี่เลยท่านผู้ชมเจอห้องนอนห้องอีกห้องหนึ่งครับห้องนี้ก็คือห้อง3 เมตรคูณ3 เมตร 50นะ3 เมตร 50คูณ3 เมตรครับท่านผู้ชมเป็นห้องนอนขนาดกลางๆถือไม่ใหญ่จะมีห้องนอนใหญ่อีกฝั่งเดี๋ยวไปฝั่งโน้น ฝาเฟี้ยมนะฮะแล้วก็เล่นด้วยกระจกสีแล้วก็มีประตูออกไปทางระเบียงโอ้โหเนี่ยฮะ เดี๋ยวท่านผู้ชมฝ้าเพดานก็ตีแบบนี้เลยครับแบบคล้ายๆท้องเรือเป็นหลุมนะฮะเล่นด้วยการลวดลายต่างๆมีโฟมไฟซาลาเปานี่ฮะสวยงามมากติดได้เรียบร้อยแล้วครับส่วนที่เหลือเนี่ย นี่ก็ยังไม่แล้วเสร็จก็พรุ่งนี้ก็เสร็จเกี่ยวกับไฟครับอ่ะเราไปดูห้องนอนห้องที่2ครับเดินลัดเลาะผ่านห้องโถงมาออกห้องนี้เลยครับท่านผู้ชมประตูเป็นประตูสไลด์โอ้โหลุงกำนันเนี่ยฝีมือการทำนะเพื่อนๆก็ดูคลิปของบ้านน็อคดาวน์ Channel มาหลายครั้งแล้วฝีมือเนี่ยไม่ตกเลยครับลูกค้าตอบรับมากเลยครับท่านผู้ชมกิตติเห็นแล้วทึ่งเลยครับโดยเฉพาะพื้นนะโอ้โหไม้ไม่รู้ลุงกำนันหามาจากไหนเป็นไม้เก่าครับไม้เก่าแล้วโอ้โหยาวแล้วก็แผ่นใหญ่ด้วย สุดยอดห้องนี้นะครับ3 เมตรคูณ7 เมตรเป็นห้องนอนขนาดใหญ่นะเพื่อนๆวันไหนก็เห็นว่ามันกว้างมากก็กั้นห้องอีกห้องก็ได้นะแต่ห้องนี้คือให้คุณพ่อคุณแม่นะ นี่ฮะเห็นไหมท่านผู้ชม ห้องใหญ่จริงๆครับ ลูกเล่นเนี่ยสุดยอดจริงๆสีมันยังไม่คมนะเพราะว่าเนี่ยเพิ่งเอามาวางแล้วก็ทีมาเนี่ยพรุ่งนี้จะลงสีอีกครั้งหนึ่งครับผมก็เองก็รีบถ่าย2หลุมใหญ่ครับห้องนี้นะครับมีโฟมไฟซาลาเปา2ดวงที่เหลือก็โฟมไฟดาวไลน์อยู่รอบห้องเลยครับ นะหน้าต่างมีด้าน ข้างนะมีทั้งหมด2ช่องช่องละ3บานเป็นบานบีโก้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมอีกส่วนหนึ่งของตัวบ้านก็คืออันนี้เลยครับด้านหลังก็คือทำเป็นระเบียงนะสุดยอดเลยนะครับท่านผู้ชมดูนะ นี่เปิดประตูแบบนี้เลยครับผม เป็นประตูสไลด์ออกมาด้านหลังจริงๆแล้วขึ้นได้2ด้านนะท่านผู้ชมนี่ฝั่งนี้ก็มีบันไดขึ้นด้วยเมื่อกี้เราขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่ง นะครับเห็นไหมสวยงาม นะ ฝั่งนี้ก็ ระเบียงตรงนี้นะครับก็คือ6 เมตรคูณ3 เมตรเฉพาะตรงนี้นะฮะตรงขอบตรงหัวมุมห้อง นี่ นี่ฮะตรงนั้นก็มีซุ้มศาลาขนาด2เมตร20คูณ2เมตร พูดผิด2เมตร20คูณ2เมตร20ครับท่านผู้ชมแล้วมีระหว่างตัวเชื่อมอยู่ตรงนั้นอีกนิดหนึ่งครับ ซุ้มศาลาฝ้าเพดานก็ตีแบบข้าวบางใบ แล้วก็เล่นด้วยหยดน้ำรอบตัวตรงนี้ก็เรียกซุ้มศาลาซุ้มระเบียงซุ้มศาลา รวมไปเลยครับแล้วก็มีปลั๊กไฟอะไรพวกนี้เล่นลวดลายมีมานั่งอยู่ช่วงหนึ่ง3เมตร ตรงนู้นก็มีตรงซุ้มศาลาก็มีเป็นรูปตัวยูอยู่แล้วตรงนี้ก็เป็นลูกกรงนะท่านผู้ชม โอเคฮะได้บรรยากาศอ่ะผมสรุปให้ฟัง โอเคครับนี่คือบรรยากาศของบ้านขนาด12คูณ9เมตรของลุงกำนันจรูนวันนี้มาถึงมือลูกค้าเลยครับเพื่อนๆดูทิวทัศน์ด้านซุ้มศาลานะผมไปที่ซุ้มศาลาให้ดูนะครับโอ้โหเนี่ยบรรยากาศแบบชิลๆจริงๆเลยหายากอีกแล้วครับที่ สร้างบ้านปูนนะบางทีนะ ใช่ครับคุณสร้างบ้านปูนสักหลังหนึ่งมันจะปิดทึบหมดเลยคุณจะเห็นทิวทัศน์คุณต้องออกมาจอดนอกบ้านแต่ก็ถ้าคุณมีบ้านแบบนี้เห็นไหมครับท่านผู้ชมซุ้มศาลาสามารถมองเห็นสวนของตัวเอง นี่เจ้าของบ้านมองเห็นสวนทุเรียนของตัวเองมองไปไกลๆใครเดินมาในสวนก็จะมองเห็น สวนใหญ่ด้วยฮะสวนนี้สวนใหญ่ด้วยซึ่งเจ้าของ สวนทุเรียนชื่นชอบเกี่ยวกับบ้านไม้มากนะฮะขนาดซุ้มศาลาดูลุงกำนันทำนะท่านผู้ชมดูนะ ขนาดตีฝ้าโอ้โหหนึ่งหลุมนะนี่ติดไฟดวงหนึ่งตรงนี้นะ แล้วก็นั่งคุยกับพรรคพวกเพื่อนฝูงเวลาแขกมาบ้านนะฮะโอเคนะ โอเคครับผมสรุปบ้านหลังนี้ให้ฟังครับบ้านหลังนี้ขนาดหน้ากว้างนะฮะ12 กว้าง 9 ลึก 12 แบ่งอย่างนี้ครับท่านผู้ชมแบ่งเป็นซุ้มระเบียง1ซุ้ม แล้วก็1ซุ้มศาลาด้านหน้าก็มี1ซุ้มบันไดแล้วก็มี2ห้องนอนห้องนอนที่1ก็3เมตร คูณ3เมตร50ห้องนอนที่2 3เมตรคูณ7เมตรมีห้องโถงขนาด3เมตรคูณ5เมตร50แล้วก็มีห้องรับแขกอีกห้องหนึ่ง3เมตร50คูณ3เมตรท่านผู้ชมมีห้องน้ำ1เมตร50คูณ2เมตรสุดยอดบ้านน็อคดาวน์ของเกรียงไกรบ้านน็อคดาวน์ครับ นี่ฮะ ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับคลิปวันนี้อาจจะมีสิ่งของเกะกะอยู่แต่อัปเดตให้รู้ว่าอีกครั้งหนึ่งที่ลุงกำนันจรูนมาส่งบ้านให้ลูกค้า กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วผมจะอัปเดตบ้านลุงกำนันจรูนให้ลูกค้าเห็นเรื่อยๆว่า แต่ละวันลุงกำนันส่งให้ลูกค้าที่ไหนบ้างวันนี้ลาท่านผู้ชมก่อนครับสวัสดีครับ